I'ma take another bullshit round, trying to take it all in but still feel down. 바꿔 마셔봐도 똑같아. In the car after drink, that's quite not right. 음악 너무 작은 것 같아. 키워도 혼자 기분이.
CMstage Teach and Taught Teach and Taught เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบ CMstage Teach and Taught
โดยสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
Hi, we are the Language Institute Chiang Mai University, as known as L I C M U. We're located within Chiang Mai University main campus. L I C M U is a learning center for developing skills and proficiency in using foreign languages for student and personal, both public and private sector. We provide wide range of courses for students of all ages, from kids to adults. Our class is mainly taught by native speakers and focuses on creating student-centered classroom. L I C M U provides many foreign language training programs, not just English, but also Asian languages as well, such as Chinese, Japanese, and Korean. We also have European languages as well, such as French, Spanish, German, and Dutch. Come and join our foreign language training programs. Let's improve your language skills. L I C M U, where the language begins and connect you globally.
The Volcano ร้านขนมปังนมสดสไตล์ญี่ปุ่น ต้นตำรับร้านแห่งความอร่อยและความสนุก Pocket Cheese Toast ขนมปังชีสยืดในตำนาน ที่ชั้นหนึ่งโซนอควาเรียม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต แชมเปี้ยน อเมริกันสปอร์ตแวร์แบรนด์ดังที่สายสปอร์ตแฟชั่นต้องห้ามพลาด เปิดให้บริการแล้ววันนี้ที่ชั้น สอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต
CMstage Teach and Taught Teach and Taught เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบ CMstage Teach and Taught.
Hello everyone สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน มาพบกับ Teacher Ashley ในรายการ CMstage Teach in Talk เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบที่ CMstage Teach and Talk แล้ววันนี้พวกเราก็มาถึง อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะ episode ที่ สี่ ของเราในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ clothing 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 ก็คือเครื่องแต่งกายค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลย สิ่งนี้ก็คือ jacket. This is a jacket. Jacket ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองนะคะ ที่ Teacher Ashley ใส่อยู่ก็เรียกว่า jacket เหมือนกันนะ This is a coat. Coat ก็คือเสื้อคลุมหรือเสื้อนอกค่ะ Mm. This is a sweater. Sweater. Sweater ก็คือเสื้อไหมพรมนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ This is a turtleneck. Turtleneck ก็คือเสื้อคอเต่าค่ะ This is a cardigan. Cardigan. Cardigan ก็คือเสื้อไหมพรมแบบผ่าหน้านะคะ และคำนี้ก็คือ shirt. Shirt. Shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลย This is a t-shirt. T-shirt. T-shirt ก็คือเสื้อยืดค่ะ This is a pair of shorts. A pair of shorts. Shorts ก็คือกางเกงขาสั้นค่ะ คำต่อไปนะคะ This is a skirt. Skirt ก็คือกระโปรงนั่นเองค่ะ วันนี้ Teacher Ashley ก็ใส่กระโปรงนะ This is a pair of jeans. Jeans. Jeans ก็คือกางเกงยีนค่ะ This is a dress. Dress ก็คือชุดกระโปรงนะคะ This is a set of pajamas. Pajamas ก็คือชุดนอนนะคะ This is a hat. Hat ก็คือหมวกค่ะ This is a scarf. Scarf. Scarf ก็คือผ้าพันคอค่ะ This is a tie. Tie ก็คือ necktie นั่นเองนะคะ This is a pair of gloves. A pair of gloves. Gloves ก็คือถุงมือค่ะ This is a pair of socks. Socks ก็คือถุงเท้าค่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคำศัพท์ในหมวดของ clothing clothing หรือเครื่องแต่งกายค่ะ อย่าลืมกลับมาทบทวนคำศัพท์ที่คลิปนี้ด้วยนะคะ เราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ สำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ในหมวดใดนั้น น้องๆ อย่าลืมติดตามชมนะคะใน CM Stage Teach and Taught ค่ะ สถาบันภาษาค่ะ อย่าลืมว่าเรามีคอร์สเรียนภาษามากมายนะคะ ให้กับคนทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะคะ คนทำงานนะคะ น้องๆทุกคนสามารถมาเรียนได้เลย และพิเศษสุดๆค่ะ ถ้าผู้ชมกำลังชม CM Stage Teach and Taught ในวันนี้นะคะ และต้องการเรียนภาษากับสถาบันภาษา สามารถติดต่อเข้าไปที่สถาบันภาษาได้เลยนะคะ และแจ้งว่ามาจากรายการนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการสมัครเรียนคอร์ส private นะคะ อย่าลืมไปเรียนกันเยอะๆล่ะ ลดตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์กันนะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกับ Teacher Ashley ในรายการ CM Stage Teach and Talk บ๊ายบาย สำหรับช่องทางติดต่อนะคะ เรามีทั้งเพจ Facebook นะคะ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเรียนภาษาให้เลือกเรียนสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
Underground Surf Skate Park สนามเซิร์ฟสเก็ตในร่มกับบรรยากาศ Underground Neon Light สุดคูลของชาวเชียงใหม่ ณ ลานจอดรถใต้เชียงใหม่ฮอลล์พบกันเร็วๆนี้
CM Stage Teach and Touch เปิด Stage ให้คุณ Teach และ Touch สำหรับคนไม่ห่วงกัก อยากแชร์ ความรู้หรือสาระดีๆ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at central underscore airport หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 หนึ่ง เก้า เก้า ต่อ หนึ่งสามหนึ่งสาม CM Stage Teach and Touch.
I'ma take another bullshit round, trying to take it all in but still feel down. 바꿔 마셔봐도 똑같아. In the car after drink, that's quite not right. 음악 너무 작은 것 같아.